อ้าวคลิปนี้คนดูสามพันคน
ใจปีแล้ว
เห็นปะยอดล่าสุดคนดูสามพันคนแล้ว งงเลยเหี้ย
คนดูชอบคนดูชอบวัดไป
แต่เมื่อกี้คนก็ไปพิมพ์นะว่าสนามสวย เวลา
มึงอยากพามึงไหมล่ะ
ไม่ไม่อยาก
เดือนเดียวอะระวังพี่กู๊ดชนนะ
วิ่งวิ่งแผลแผลไปเลือดออกปุ๊บ
ไอ้วิ่งไม่ปีดหรอกพี่กู๊ดชน
พี่กูนี่เขาไม่เคยมานะพี่ใช้มาทีไรมาทุกที
อยากเล่นด้วยไง
เขารู้ได้ไงว่าพี่ใช้มาพี่ใช้บอกเหรอ อ๋อ
เออไอ้ยี่นี่
เฮ้ยในกลุ่มในกลุ่มอะบอกส่วนตัวเหรอหรือในกลุ่ม เขาไม่เคยมาเนี่ย
ก็เขาเห็นไง ไอ้บ่อยยังรู้ว่าพี่ชัยมาก็ก็ก็ขึ้นในกลุ่มนี่แหละ
ไม่รู้ว่าพี่กู๊ดอะเขาอ่านหรือเปล่าเพราะเงียบตลอดไง
อ่าน พวกพวกนี้ชอบอ่าน
อ๋อ
เดี๋ยวให้อยู่คนละทีม ไม่ชนกัน
ไม่มา
คนไม่เยอะน่าจะมาเล่นที่หนัก ไอสัตว์มาทีไรเยอะที
พี่ใช้มาทีไรอย่างเงี้ยแหละ คนอยากเจอ
แล้วเจอบอมบอกว่าพักก่อนท้องเสีย ไม่มาเล่น เอ้ยโดนทิ้ง แรง
แต่เหมามาเป็นลังไม่มีอย่างแม่งขยะเยอะ
ก็อย่างนั้นแหละเหมาเออเสร็จ
เศษเยอะชิบหาย เศษตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ แบบ
เออจริงๆเราดูไม่ออก
เออ
ถ้ามาเป็นชิ้นแบบเป็นแขนเป็นอะไรเงี้ยยังพอนั่น จะมาเป็นซากแบบชิ้นชิ้นชิ้นน่าจะดูยาก
เป็นชิ้นชิ้นซากทิ้งไปเยอะเลย
ดูยาก ไปรับที่ไหนมา ทำในกลุ่ม
อืมในเพจในเพจว่า เพจเกี่ยวกับ
พวกโกดังญี่ปุ่นพวกนี้
เออเออประมาณนั้นเนี่ย แต่ก็สุ่มเอานะบางทีรับมาทรงๆขาดทุนด้วยเพราะว่า
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่กล่องด้วยแล้วแต่
เคย เคยเจอด้วยบางกล่องแม่งแพงดูมันถูกพอเอามาจับตัวหาแม่งแพง
อืม ตอนนั้นแหละก็วัดดวง
ไปซื้อเดียวๆถูกกว่า
วัดดวงไงวัดดวง แต่นี้เราไปไม่ได้ไง
อืม
นี่งานปั้นก็เริ่มเบื่อ
เบื่อ นี่กูเบื่อหมดแล้วกูรู้ป่ะ
มันไม่ใช่เบื่อนะมันออกมาไม่สวย ช่วงนี้เราเฉย
แต่กูเริ่มเบื่อใช้คำว่าเบื่อเลยอิ่มแล้วอะ
ๆอิ่มอิ่มพักแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแหละสักพัก เดี๋ยวก็พอเจออะไรใหม่ก็ได้แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้นั่นเยอะแล้ว ส่งบิ๊กดิ
ผ่าตัดแล้วเดือนเดียวเขาเล่นได้เลยเหรอพี่พี่ก็โหดไปแล้ว
เฮ้ยมันผ่าตัดเล็กไหมอ่ะ ที่ที่ผ่ามันนิดเดียวไหมอ่ะ ห้าเข็มโอ้ห้าเข็มนี่ไข่เยอะมันนี้สนิทหมดแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอพี่กู๊ดชนไส้แตก วิ่งวิ่งมาไส้ไหล อ่าแป้นพิษแป้นพิษ นี่บอกเขาลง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 ยอด ด
ลงลงลงลีงแต่ตัวเองเดินกลับ
ยิง มึงตายโดยบิ๊กตบแหละ
<laughs>
โอเค โอ้
นี่น่าจะ พี่เบียร์ปะ
เฮบูมเฮบูมเฮเบียป่ะตอนนี้
พี่ตีแต่อ่างพี่แต่อ่างพี่ลิมอีกแล้ว
ส่งสวยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย ดีก็ตาย โอ้ยทั้งงัดขึ้นมามึงเอ้ยเกี่ยวเอาเอากูไปเกี่ยวด้วยแก สวย เขาเรียกขยันตามช่องเลย เบาลงด้วย อืม ไอวัดใจ
ครับขึ้นมาเร็วๆบุกแล้ว เพื่อนไปตำแหน่งเพื่อนด้วยเล่นแล้ว
เฮ้ยโดนตาย ไม่
ใจพี่อ่ะ สี่แปด
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ใจร้าย
เกม